ให้ฉันได้เปล่าช่วยเมตตาเลือกฉันได้ไหมก็จะขอตามใจ away จะคอยดูแลไม่ได้พักเพื่อเธอนโยบายหลักคือ how to make you smile ช่วยเธอคะแนนให้ฉันได้เปล่าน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 าเธอพาจะไป on the way ช่วยเธอคะแนนให้ฉันได้เปล่าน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 าช่วยเธอคะแนนให้ฉันได้เปล่า
ขอเสียงดังๆให้แซนต้าหน่อยได้ไหมคะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้ Santy of Santa น่ารักทุกคนเลย มาจากหลากหลายประเทศเลยนะคะ รวมถึงแฟนๆนะคะ
ครับ
ทั้งไทยแฟน inter fan ด้วย วันนี้ทักทายให้ชื่นใจนะคะ เดี๋ยวให้แซนต้าทักทายแฟนคลับชั้น2หน่อยได้ไหมคะ
ครับ สวัสดีครับชั้นสองยังอยู่ด้วยกันนะ
แต่เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวข้างล่างน้อยใจนะคะ เดี๋ยวหันรอบทิศให้ทุกคนเลยได้ไหมคะ
สวัสดีนะครับ
โอ้โห วันนี้ฟินจริงนะคะ ทุกคนมากันแบบตั้งแต่เช้าเลย
ครับผม
น่ารักมากๆนะคะ แล้ววันนี้รู้สึกยังไงบ้างนะคะ ได้มาร่วมเดินแฟชั่นโชว์กับเรานะคะ กับโรบินสัน Super Jeans Week by นิยมยีนค่ะ
ครับ ก็ดีใจมากๆครับผมก็เป็นการมาเชียงรายครั้งแรกของผมเลยฮะ
ครั้งแรกเหรอ
ใช่ครับ
อุ๊ย อย่างนี้ วันนี้เราจะให้แบบลองทักทายเป็นภาษาเหนือได้ไหมได้ภาษา
โอ๊ย ได้ครับ
ได้ไหมคะ
ได้ครับ สอนอู้คำเมืองหน่อยครับผม
สอนอู้กำเมือง ต้องอู้ยังไงคะท่านผู้บริหารคะสวัสดีเจ้าอย่างเงี้ยเหรอสวัสดีเจ้า โอเคนะอะไรนะคะ สวัสดีครับ อย่างนี้เหรอ โอเคนะอ่ะแบบนั้นเลยค่ะ
<laughs> อะไรนะอะไรนะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พี่สาวครับ
ก็เหมือนภาษากลางเลยนี่ครับ
สวัสดีครับ พี่สาวครับ
สวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ พี่สาวครับ
สวัสดีครับ
พี่สาวครับ
มันดูฟังแปลกๆเนาะ <laughs> สวัสดีครับ
ได้ ครับ
ครับ
พี่สาวครับ
สวัสดีครับ พี่สาวครับ
เอ้ยโอเคนะ
สวัสดีครับ คนสวยทั้งหลาย
ว้ายก็พอจะทำให้ สาววายใจละลายบ้างไหมจ๊ะ
โอ้โห
โห
นี่แต่อยากขอบคุณทุกคนจริงๆครับผมที่มา
ค่ะ
ในงานวันนี้ บางคนคุ้นหน้าคุ้นตาเมื่อวานด้วย
เพิ่งเจอกัน
ใช่เพิ่งเจอกันไปเมื่อวานนี้แต่ยังตามมาที่นี่ก็ขอบคุณมากๆนะครับผมดีใจที่ได้เจอทุกคนนะฮะ
ไหนใครมาจากกรุงเทพบ้างโอ้
ว้าวเยอะด้วย
ไหนใครเป็นพี่สาวเจียงไฮ้บ้างจ๊ะ และไหนขอเสียง inter fan หน่อย inter fan โอ้
Inter fans
มาครบดิฉันเจอบนเครื่องเยอะมากนะคะ
ครับ
มีทั้งบิน flight เดียวกันนะคะแล้วก็คนละ flight ด้วยนะคะก็ขอบคุณทุกคนจริงๆเลยนะคะแต่วันนี้ถามความรู้สึกหน่อยนะคะได้มาเดินแฟชั่นโชว์แล้วก็ได้ใส่เสื้อผ้าจากนิยมยีนของเราใส่แล้วแบบรู้สึกว่าแบบมันเป็นตัวเองหรือรู้สึกยังไงบ้างคะ
โห อย่างแรกเลยใส่ชุดนิยมยีนเรารู้สึกสบายมากครับผมเป็นปกติผ้ายีนคือความในภาพจำเราอ่ะก็คือ จะค่อนข้างร้อนจะค่อนข้างแบบใส่ไม่ค่อยสบายใช่ไหมครับแต่อันนี้ใส่สบายมากครับผมแล้วก็รู้สึก
ค่ะ
สไตล์ ก็ชอบมากๆครับผมเป็น
เป็นสไตล์ตัวเราเอง
ใช่ครับผมอย่างที่ทุกคนรู้ว่าผมจะชอบใส่